แมงกะพรุนอะไรอะครับทุกคน แมงกะพรุนไฟเหรอ ใช่ไหม อันนี้แมงกะพรุนอะไรอันตรายไหมครับผมไม่เคยเห็นอันนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะแต่มันเป็นตัวสีม่วงๆเนาะ ใช่ไหม สวัสดีครับทุกคนครับเราวิถีพาสุขวันนี้ก็อยู่กันที่หาดกระทิงลายนะครับวันนี้น้ำลงนะครับอีกหนึ่งวันตามตารางที่ผมเคยอัปเดตที่หน้าคลิปนะครับผมสำหรับเดือนกรกฎานี้นะครับแล้วก็สำหรับเดือนเอ่อเดือนหน้ากรกฎาสิงหาเนาะเดี๋ยวยังไงก็ต้องรอคลิปอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตารางน้ำขึ้นน้ำลงนะครับผมแล้วก็อีกเช่นเคยนะครับวันนี้น้ำลงมันธรรมดานะครับผมคนก็จะน้อยหน่อยแล้วก็ตำแหน่งเดิมที่พวกเราอยู่ในวันนี้ก็คือหาดกระทิงลาย pattaya นะครับผมหลายคนสอบถามว่าหาดกระทิงลายอยู่ตรงไหนนะครับ คือหาด pattaya หรือเปล่าก็เป็นส่วนหนึ่งของ pattaya นะครับแต่ว่าจะออกนอกมาจากชายหาด pattaya นะครับผมไม่ไกลกันนะครับ ก็สักประมาณไม่ถึงสิบกิโลนะครับจาก pattaya มานะครับ ตอนนี้น้ำก็กำลังเริ่มลงเยอะแล้วนะครับผมก็เป็นพี่ๆที่เขาหาปูมานะครับ กำลังขึ้นมาหาปู โอเค วันนี้ได้เยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับ
<laughs> โอ้
โอ้ยหิวข้าว
นี่ครับ อันนี้ เป็นพวกพี่ๆน้าๆที่เขาหาปูนะครับทุกคน สำหรับใครที่อยากได้ปูม้านะครับเป็นไซส์ส้มตำนะครับหรือว่าไซส์ยำนะครับอยากได้แบบสดๆก็มาดักรอที่นี่ได้เลยนะครับอย่างเช่นแบบพี่ๆลุงๆนะๆที่เขามาทำอวนปูข้างล่างนะครับเขาดักปูแล้วเขาก็จะแบกขึ้นมา โลละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับไซส์นะครับ ใครอยากได้สดๆก็ลองมาดูได้ที่นี่นะครับผมอันนี้ แมงกะพรุนอะไรอะครับทุกคน แมงกะพรุนไฟเหรอ ใช่ไหม อันนี้แมงกะพรุนอะไรอันตรายไหมครับผมไม่เคยเห็นอันนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะแต่มันเป็นตัวสีม่วงๆเนาะ ใช่ไหม ตัวสีม่วงๆนี่ น่ากลัวมากเลยครับสีสันแต่ว่าก็สวยเหมือนเจลลี่นะก็อย่างว่าแหละชื่อภาษาอังกฤษก็คือ jellyfish นะครับ แมงกะพรุนก็คือ jellyfish เดี๋ยวทดลองหาหอยตลับหอยกระปุกดูซิไม่ได้เขี่ยดูนานดินแบบนี้เหมือน เหมือนจะมีเยอะเลยนะครับ มีหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่นะครับผมมีอยู่นะครับ ตัวใหญ่สวยอยู่นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมก็จะลองมาหาหอยม่วงเหมือนเดิมนะครับทุกคน หอยม่วงแล้วก็หอยจอบนะอยากได้หอยม่วงกับหอยจอบนะครับ ทุกคนครับหลังจากที่เราเดินใช้ระยะเวลาในการเดินประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้หอยสักตัวแล้ว นะครับยังไม่ได้หอยสักตัวเลยนะครับและเราก็ได้หอยตัวแรกแล้วทุกคน คือ โหวันนี้วันนี้หายากมากๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหม ไหนวะ อ๋อเนี่ยครับผมหอยตัวแรกของเรานะครับ โหจากที่เดินหามานานมากๆเลยนะครับผมหอยจอบเอ้ยไม่ใช่หอยม่วงนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวแรกที่เราได้ โหอ่ะจะอย่าบอกนะว่าจะตายแล้ว อืมใกล้จะตายแล้วนะครับแต่ยังไม่ตายนะทุกคน โอ้ my god หายากมากวันนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเยอะวันนี้นะครับก็คือแมงกะพรุนทุกคน เนี่ยครับผม แมงกระพรุนดูสิ เป็นชิ้นส่วนแมงกะพรุนนะครับนอกจากตรงนี้แล้วเหมือนเมื่อกี้ผมมองเห็นอยู่ตรงไหนอีก อยู่ตรงโน้นหนึ่ง อยู่ตรงโน้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะครับผมแต่ว่า อันดับแรกเดินดูหอยก่อนนะครับผมอันนี้เหมือน หอยอีกตัวหนึ่ง ตายหรือยังไม่ตายไม่รู้นะครับ โอ้อันนี้ก็ตายแล้วนะครับไม่ได้แล้วทุกคน ฝั่งนู้น มองไม่เห็นไม่มีอะไรเลยวันนี้หา วันนี้หายากมากๆเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอออันนี้เป็นตัวสีขาวแล้วก็มีลายเหมือนเหมือนตัวแรกที่เราเจอเลย เนี่ยครับ ไม่รู้แมงกะพรุนอะไรเขาเรียกแมงกะพรุนอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้แข็ง นี่นะครับ อาจจะเป็นแมงกะพรุนไฟก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าเขามีแบบเนี่ยเขามีไอ้ สายๆมันเนี่ยเห็นไหม เป็นวิงวิงดูสิ ทุกคน อันนี้คือตัวแรกที่ดูปกติที่สุดนะครับผม ที่เราได้วันนี้นะครับอันนี้คือตัวแรกที่ดูปกติมากนะครับ อันนี้อีกตัวนี้ได้ไหมหรือตายแล้ว อืมยังไม่ตายนะครับ I'm okay I'm fine 괜찮아 괜찮아 เด้ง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  วันนี้เป็นอะไรที่หายาก แต่ถามว่าท้อไหม ก็เกือบท้อแล้วล่ะ <laughs> แต่แมงกะพรุนอีกแล้ว แมงกะพรุนอีกแล้ว วันนี้แมงกะพรุนเยอะมากเลยครับ อันนี้ตายยัง อ๋อนี่ก็ตายแล้วนะครับ โอ้ เยอะมากเลยเปลือกหอย ตายแล้วนะครับ อันนี้ก็ตายแล้วนะครับ นี่ครับอีก นานๆจะได้ตัวหนึ่งนะทุกคน เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังกลับแล้วนะครับ หาไม่ได้นะครับผมวันนี้ ถือว่ายอมแพ้นะครับผม <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าได้มาหาให้เพื่อนๆดูได้มากได้น้อยก็ถือว่า เราได้มาทำ พาเพื่อนๆมาลงทะเลเนาะ ให้หายเบื่อกันนะครับผม ยังไงก็ก่อนจากกันฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ